ซาโลมาปาเต๊ะค่ะซาโลมาปาเต๊ะเนี่ยจะเป็นปาเต๊ะแนวร่วมสมัยเป็นหลักนะคะ เป็นปาเต๊ะแท้ดั้งเดิมที่ใช้กรรมวิธีด้วยเขาเรียกว่างานฝีมือ 100% นะคะ ตั้งแต่การแกะบล็อกโลหะทองแดงรวมถึงการพิมพ์ งานหลักๆของเราเนี่ยจะเป็นงานแนวที่นำลายโบราณนะคะมาผสมกับลวดลายใหม่ๆ แล้วก็ออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น จากที่แต่ก่อนจะเป็นผ้านุ่งอย่างเดียว แต่ซาโลมาปาเต๊ะเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความทันสมัยให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ สินค้าที่นี้มีหลายประเภทนะคะ หลักๆที่เราผลิตมาก็คือเป็นผ้านุ่งผ้าพันผ้าสรงปาเต๊ะออกแบบให้ทันสมัย ราคาที่จับต้องได้ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ยินดีให้บริการในงานทุกแบบ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ saloma.com ได้ค่ะ รวมถึงเพจซาโลมาปาเต๊ะด้วยค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook Line ID เพียงสแกน QR Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย